ล้างรถ Super Car กับ POKMINDSET ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
มีกี่คันครับทั้งหมด
14 คันครับ
14มีมอเตอร์ไซค์อีกกี่คัน
7 คันครับ
คันนี้คือรุ่นนี้คือ
993 ครับคันที่เราจะไปล้างกัน
ถ้ากินข้าวตามห้างมันจะแพง
เซ็นทรัลใช่ไหมครับ
เราเปลี่ยนชื่อเทปเป็นว่าเกี่ยงกันล้างรถ
ที่
กับ POKMINDSET ดีไหม และนี่ก็คือที่จอดรถถูกไหม
ครับผม
ไม่ได้มีเฮลิคอปเตอร์เนาะเปิดพืดเฮลิคอปเตอร์ลงมาไม่ได้นะ
ไม่มีไม่มี
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่มี
มีกี่คันครับทั้งหมดในนี้
14 คันครับ
14นี่คือที่เหลือไม่ได้จอดอยู่ในนี้นะเพราะในนี้มีไม่ถึงมีมอเตอร์ไซค์อีกกี่คัน
7 คันครับ
เราจะล้างทั้งหมดเลยไหมฮะ
อาทิตย์นี้พี่ว่างเลยไหมครับ
ก็ว่างอยู่เหมือนกันนะฮะก็รับ
เพราะว่า
หาลำไส้พิเศษอยู่เหมือนกัน
ถ้าล้างทั้งหมดเนี่ยผมว่านี่อาจจะเราจะต้องอาทิตย์หนึ่งอยู่ด้วยกันครับพี่ตู่แต่เรามีที่พักให้พี่ครับรบกวนพี่ไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหเกรงใจตายเลย
<laughs> โอเค เราไป เตรียม เก่งหมายถึงเกรงถ้าไม่มีที่พักให้จะเกรงใจแต่เรื่องล้างรถไม่เกรงใจใช่ไหม
ใช่ใช่
คันแรก
คันนี้ก็เป็น Porsche 964 Cabriolet ทะเบียนตรงรุ่นครับผมใช่
ครับ ชื่อตรงรุ่นอันนี้พี่ตู่พอไหวอยู่รุ่นนี้หมายถึงซื้อไอ้ที่
อ๋อ
คุมเนี่ยน่าจะพอไหวอยู่คันต่อไป
อ๋อ เทอร์โบทาก้าครับ 930
เทอร์โบทาก้า
ตรงทะเบียนเลย
930 คันไหนขับบ่อยกว่ากันคันนี้กับคันนู้น
มือ 3 พอๆกันครับพี่ต้อง
เอาละฮะ
weight นิดนึง อันนี้ไม่มีเพราะว่าคือคันที่เราจะไปล้างกันคือ 993 จุดพิเศษของมันก็คือว่าไปทำเป็น custom part ของนากาอิซังเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ มันก็จะค่อนข้างเฟี้ยวนิดนึง
ฮะ
โป่งจะใหญ่มาก เตี้ยมากๆ อันนี้ก็ 458 อิตาเลียครับ อันนี้ได้มือ 3 มาครับพี่ ส่วนใหญ่รถผมซื้อรถมือ 2 มือ 3 มือ 4 โชคดีมากเพราะว่าผมซื้อนี่ก็คือราคาขึ้นตลอดเลยครับ
มีเรื่องอยากถามอย่างหนึ่งก็คืออย่างพี่ตู่ตอนก่อนแต่งงานจะมีแบบ
ครับผม
pre wedding แบบ counseling
ครับ
ก็จะมีแบบว่าคนมาให้คำแนะนำว่าแบบว่าเวลาแต่งงานแล้วเหมือนเราใช้เงินกระเป๋าเดียวกันหรืออะไรเงี้ยคือการเงินของเราต้องรับรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ ครับผม
ห้ามซื้อของเกินกี่บาทโดยที่ไม่ปรึกษากันของพี่ตู่ก็จะตั้งไว้แบบ10,000
ครับของผมอะแปลกนิดนึงของผมไม่ได้มีว่าต้องราคาเท่าไหร่ถึงจะบอกหรือเกินเท่าไหร่ถึงจะบอก
อะไรอย่างเงี้ย
ผมบอกทุกอย่างเลยครับผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
เช่นบอกแบบเล็กที่สุดบอกอะไรฮะ
ผมแอบรู้สึกว่า เสื้อผ้า
ราคา
หลักพัน
หลักพันก็บอก
ใช่เหมือนเขาเป็นคู่คิดผมว่าซื้อมาคุ้มไหมคิดว่าได้ใส่ไหมได้ใช้กับอะไรบ้างเหมือนช่วยกันคิดตลอดเวลาคราวนี้มันเหมือนติดเป็นนิสัยผมก็ถามทุกอย่างเลยครับพี่แล้วยิ่งมีการที่เขามาตอบสแตมป์เราเนี่ยเหมือนเฮ้ยโอเคดีไปเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
มั่นใจแล้ว โอเคก็คือต้องบอกทุกอย่าง
ใช่ ใช่แต่ของผมก็เหมือนกันภรรยาผมก็แทบไม่บอกอะไรผมเหมือนกันครับใช่
เวลาที่เขาซื้อมาแล้ว
ใช่แล้วบางทีก็มามันมาโป๊ะที่ คือผมมีบัตรเครดิตที่ให้เขาด้วย
เออ
แล้วเขาก็ตกใจว่าไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้คือเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับพี่
อืม
ผมก็โทรหาเขาพี่พี่ซื้ออะไรในราคาเท่านี้บอกเฮ้ยทำไมรู้เร็วขนาดเนี้ย
อืม อ่า
เขาก็ไปซื้อเสื้อผ้าของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาไม่นิดเราไงที่จะต้องสแตมป์ให้เขาว่าอันนี้ดูดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราสแตมป์ให้บางทีเขาก็ไม่ฟัง
นั่นนั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิครับ
เออ
ใช่เลย
อยากให้ป๊อกแนะนำสำหรับแบบผู้ชายหลายๆคนที่อยากจะขอเมียซื้อของอะไรชิ้นใหญ่นิดนึง
ผม
แบบ
โอ้ผมแนะนำเหรอพี่
เราจะเข้ายังไงดีอะไรเงี้ยครับ
ผมแนะนำไม่ได้แต่ผมสาธิตให้ดูได้ว่าผมทำยังไง
เราจะซื้อเลยอะไรสักอย่างวันนี้เหรอ
อ่ะสมมุติพี่เล่นการละครกับผมได้ไหมฮะ
ได้ครับให้พี่ตู่เล่นเป็นมากกี้เหรอฮะ
โอเค ใช่ครับ
เบบีเบบี
ยัง
ยัง
ผม
ไม่รู้ไงตื่นเต้น เราก็อยาก role play ไง
บีบี สวยไหม
ก็โอเคนะแต่ว่า
สวยนะ
เราดูอะไรกันอยู่นะเบบี
อ่ะเราดูรถกันอยู่ครับ
อ๋อรู้รถโอเคโอเคเมื่อกี้เปิดหน้าตัวเองไงแล้วก็ถามว่าสวยไหมอะไรวะ
เนอะควรไหม
มันจะกำไรหรือเปล่าวะถ้าเก็บเอาไว้อะนานๆซื้อเลย
คันนี้ขึ้นทุกปีอ่ะ เนอะ
อืม
อืม
จัดไปมีกี่สี
โอเคเอาสีนี้เลย
อ๋อเหรอเก็บไว้สัก3 สีไหมล่ะเราที่จอดรถเราใหญ่ขนาดเนี้ย
หรองั้นเธอซื้อเซอร์ฉันสองคันได้ไหมล่ะ
<laughs> ได้เงินเธอทั้งนั้นแหละ
เออก็เออ
แค่นี้เองเลยเหรอ
ของผมเป็นแบบนี้พี่ผมจะแบบถามว่าสวยไหมดีไหมอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าเขาแบบว่ามีคน
ถ้าเขาอินด้วยเขาก็จะเราก็จะรู้เวแล้วว่ามันไปได้เรามาดูคันนี้เราจะล้างกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะล้างคันนู้น
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ ได้อันงั้นเอาพิงพิกครับพี่
ครับแล้วมีคันไหนที่มอม
แล้วก็พี่อยากล้างสักกี่คันครับสองคัน
เอาจริงก็ไม่ได้ค่อยอยากล้างขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ เอาดูที่จำเป็นดีกว่าครับคอนเซปต์เรามาแบบนี้แล้ว
อ่าถ้า โอเคถ้าคันหนึ่งก็อันนู้นกับอีกคันหนึ่งก็เป็นรถตู้ก็ได้ครับพี่
อันนี้ใช้บ่อยรับลูก
ดูใช้บ่อย ครับผม
โอเคครับงั้นไปล้างคันนี้กัน
อันนี้นี่นะครับผมไม่ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับพี่ตู่ว่าปกตินะครับผมล้างรถเองเนี่ยไม่เป็นครับพี่
ครั้งสุดท้ายก็คือที่บอก
ผมครั้งสุดท้ายคือสมัยที่ผมเรียน
ตอนลองดูครับทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งก็ฝากด้วยแล้วกันลองดู
ก็ อ้าว ใคร
เดี๋ยว
ผมมาครับฝากพี่
อ๋อเหรอ
เนี่ย
ต้องล้างด้วยใช่ไหมโอเคเราจากข้างบนไหมครับจากหลังคา
ครับผมครับผม
มันจะได้ไล่ลงไป
ครับผมที่ผมมาเอาสายยางก่อนเนี่ยเลยเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่ามันเป็นงานที่ดูง่ายที่สุดครับสำหรับการล้างรถครับผม
อ๋อก็คือถือแล้วเราก็จะไม่ปล่อยแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เพลินเดี๋ยวกลัวผ้าเปียกครับพี่ตู่
โอเค งั้นเหน็บไว้ในกางเกงก็ได้ครับ1ฝาต่อน้ำ1ถัง2ลิตร
เยอะไปหน่อย
เยอะไปเหรอ
เยอะไปหน่อยโอเคแล้วพี่หนึ่งฝากับน้ำ2 ลิตร
อ๋อเออนึกว่า2ฝากับน้ำ1ลิตร เยอะไปเนาะ
โอ้มันมีฟองน้ำอันเดียวงั้นเดี๋ยวผมถือผ้าให้ดีกว่าครับพี่
เราตัดได้นะเดี๋ยวพี่ตู่ฉีกให้เนี่ย
เอามา
เหรอฮะตอนแรกเราคุยกันว่าเราล้าง Super Car อย่างเดียวไม่ใช่เหรอเปิดหัวเทปก็ Super Car
อันนี้พี่ป๊อกเป็นคนกระซิบบอกทีมงาน
กูพูดตอนไหน โอ้ทำดูดีมากนะครับพี่ตู่
ก็เคยล้างอยู่บ้างครับพอดีที่บ้านไม่มีคนดูแลรถตอนนี้ก็เลยต้องดูแลกันเองแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เข้า car care ฮะ
เวลาเราไปกินข้าวอย่างเงี้ยผมว่าดีนะครับถ้าเกิดถ้าให้ดีเนี่ยเวลาพี่ไปกินข้าว
ไม่ด้วยของพี่ตู่ไม่ให้ที่บ้านล้างเรื่อยเปื่อย เพราะว่าถ้ากินข้าวตามห้างมันจะแพง
อ๋อ เซ็นทรัลใช่ไหมครับที่ไปกิน
อ๋อ เซ็นทรัลเนี่ย
ใช่
ไปตลอดเลยครับแต่ว่าจะไม่ได้ล้างรถที่นั่นเพราะมันแพง
ใช่ครับใช่ อ๋อ
ใช่ฮะก็คือจะล้างแบบที่แบบ170อะไรเงี้ยหรือ100 บาทล้าง5 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยจะเป็นแนวนั้น
แต่ล้างเร็วมากอ่ะอาจจะไม่ค่อยดีเก็บรายละเอียด
ไม่เป็นไรแค่ดูดีก็พอละไม่ต้องแบบรายละเอียดไม่มีใครมาดูแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เฮ้ยมีฝุ่นตรงนี้อะไรเงี้ยอะไรประมาณ
อ๋อ
แต่เซ็นทรัลไปบ่อยครับไปบ่อยคราบแบบว่าที่มันแบบเอาออกยากๆนี่ปกติเขามีวิธีออกหรือว่ามันต้องใช้คนแบบแรงดีๆไหนบล็อกลองนิดนึงสิฮะ
ครับครับ คาบไหนครับพี่ผมไม่เห็นคาบเลยครับ
นี่ข้างล่างเนี่ยฮะมันจะเหมือนแบบมีเหลืองๆเห็นป่ะฮะเหมือนคล้ายๆยาง
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นรอยหินกระแทกครับพี่
ๆลองขัดดูฮะเผื่อจะออก
ผมว่าฝั่งนี้สะอาดแล้วครับพี่ตู่เดี๋ยวผมไปเติมน้ำให้นิดนึงพี่ฝั่งนี้เลยก่อน
น้ำเยอะแล้วน้ำเยอะ <laughs> ปกติเวลาซื้อรถ Family Car เนี่ยเลือกยังไงฮะ
ครับผม อันดับแรกเลยนะครับราคาครับพี่คุ้มกับฟังก์ชันหรือรถที่เราซื้อมาไหมสอง
ฮะ
ก็คือน้ำมันครับพี่เรียกว่าเป็นรถใช้งานจริงๆอะเนาะรถวิ่งเยอะ
ครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ตู่
<laughs> เข้าไปใกล้เยอะกลัวจะส่งฟองน้ำให้
อันนี้โอเคแล้วของขับโอเคแล้ว
เหรอแล้วข้างบนเราไม่ต้องทำอะฮะไม่มีใครเห็นไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรผมว่าไม่เป็นไรพี่
เราเปลี่ยนชื่อเทปเป็นว่าเกี่ยงกันล้างรถ กับป๊อก POKMINDSET ดีไหม
กับอีกอันหนึงก็คือการใช้งานจริงๆก็คือว่าบ้านเรามีกี่คน รถก็ต้องได้พร้อมพี่เลี้ยงด้วยอันนี้ผมถือให้ครับ
ได้ครับงั้น
ไม่ต้องเกรงใจแหมพี่ตู่แค่ถือผ้าเองดีครับตรงนั้นเลยครับ ใช่ครับพี่
โอ้ย ไหลหลุด
โอ้เดี๋ยวผมลองนวดให้
<laughs> ปกติป๊อกเป็นคนดุไหมอะดูแบบว่าพูดนิ่มๆอะไรเงี้ยกับลูกมีดุบ้างไหม
คืออย่างนี้ดีกว่าถ้าผม ไม่ได้มีอะไรผมจะไม่ดุเลย เพราะผมแอบรู้สึกว่าเดี๋ยวผมปิดน้ำให้ไหมครับ
อืม อืม
ผมปิดให้ดีกว่า
ไม่ได้กำลังคิดอยู่ว่าใครเสียเปรียบนะ
เดี๋ยวผมเช็ดให้ครับพี่ตู่
อ๋อขอบคุณมากนะครับเพราะแหมก็ลดคุณนะ
ครับผมครับผม ผมอ่ะจริงๆอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างล่าผมเป็นคนร่าเริงพี่
อืม
ผมร่าเริงมากแล้วก็อยากมีความสุขตลอดเวลาแต่ถ้ามีเหตุที่เราจะต้องสอนเขาเตือนเขา
อืม
หรือถ้าเขาทำไม่ดีจริงๆแล้วเราจะดุเขาเนี่ย
อืม
คนที่ดุส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผมเหมือนเป็นแบบพ่อแบบพ่อใจร้าย
ก็ไม่เชิงแบดคอปนะไม่ขนาด นั้นเพราะเราก็เล่นด้วยไง
good cop bad cop แต่เขา หลังๆนี่ก็ติดแม่มากกว่าผมเยอะเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ผมก็เลยบอกว่าอาจจะเตือนเธอไปเตือนเองสิ ผม
<laughs>
ไม่เตือนละ
เพราะเราคิดว่าน่าจะมาจากเหตุที่เราต้องเป็นคนดุ
ใช่มันมีอันนึงที่ผมมาอยากจะถามเพราะว่าผมมาสงสัยเหมือนกันคือผมไม่รู้ทำไมคือลูกสาวผมเนี่ย
อืม
กลับกลายเป็นติดผมอ้อนผม
อืม
แต่ลูกชายอ่ะติดแม่ก็คือติดมากกี้ทั้งที่จริงๆแล้วลูกชายอ่ะคือด้วยความที่ตั้งแต่เด็กอ่ะเขาเอานอนค่อนข้างยาก
อืม อืม
ผมเป็นคนเดียวผมเป็นคนเดียวในบ้านที่เอาเขานอนได้
เป็นคนเอานอนเองป่ะฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งแล้วอยู่ดีๆก็ผมลืมผมไปเลยผมก็บอกมิก้ามิก้าจำไม่ได้เหรอลูกแต่ก่อนอะตอนมิก้าเด็กๆอะไม่มีใครเอามิก้านอนได้เลยนะ daddy คนเดียวนะเหรอ
อืม
daddy เอานอนเหรอ เด็กไม่รู้เรื่อง บอกเนี่ยนอนตรงนี้นอนตรงอกดีหลับอยู่ด้วยกันแล้วก็อมยิ้มปุ๊บแป๊บหนึ่งวิ่งไปหาแม่ละ
เราเคยได้ยินมาว่าไอ้ moment เหล่านี้มันเป็นความผูกพันที่มันฝังอยู่นะตั้งแต่เล็กการที่เราอยู่กับเขากันอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในใจเขาแต่ว่าเหมือนเขาลืมไปใช่ไหม
ครับ ไม่รู้เหมือนกัน
หรอ
หลังๆเขาก็มี moment กับแม่เขาเยอะเขาชอบทำอาหารกับแม่เขา
เราน้อยใจไหมฮะ
อ่ะเอาลึกๆเอาจริงๆก็มีนิดนึงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
อืม อืม
ลูกเราเราก็รักอยู่ดี
เรารักอยู่ดีของเราแต่ก็แบบมันก็มีบ้างว่าที่แบบ
ใช่ ทำไมถึงนี้เอาแต่แม่ไม่เอาพ่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาฉลาด
อ๋อเหรอ
เขารู้ว่าต้องการอะไร
อืม
ไปหาคนไหนเราได้เขาจะไป
เราต้องการอะไรถึงจะต้องมาหาพ่อ
เล่นอะไรมัน
เอ้ยแต่ก็คล้ายๆกับที่บ้านพี่ตู่นะเพราะว่าหน้าที่เล่นก็จะเป็นเรา แล้วก็หน้าที่ที่จะแบบว่าเขาทำอะไรด้วยกันอย่างเช่นวันก่อนทำคุกกี้ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็จะทำกับแม่เขา
กับพ่อ กับแม่
เราก็จะถือว่าเออนั่นก็เป็นเวลาเราไปนั่งทำอะไรของเราเองบ้างอะไรเงี้ย
เรียกว่าหาเวลาส่วนตัวดีกว่า
เออใช่
พี่ส่งลูกเองด้วยป่ะครับ
ส่งลูกเองเวลาที่ไม่ได้นอนดึก
ถ้าไม่ได้รับคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
แต่ว่าไปทำงานถ้าไปทำงานดึกอย่างเงี้ย
ไม่ไหว
ไม่ได้ไปเพราะว่าเราเป็นนักร้องเสียงเราพังไง
อืม
อันนี้ก็คือข้ออ้างของเราอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรกลางคืนดึกๆเราก็จะไปส่งเองของป๊อกกี้ไปส่งเองมาฮะ
ครับ ของผมคือผมพูดตั้งแต่ลูกเข้าเลยบอกว่าผมไม่ใช่ว่าผมไม่อยากมานะผมอยากมาแต่ด้วยผมไม่ไหวจริงๆตอนบ่ายเนี่ย
อืม
expect ที่จะเจอผมได้เยอะกว่าถ้าผมไปได้เมื่อไหร่หรือว่างเมื่อไหร่ผมก็จะไป
อาจจะเป็นคนไปรับมากกว่าที่จะ
ใช่ อย่างวันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้นัดที่จะมาล้างรถกันเนี่ยผมก็ไปรับลูกแล้วครับพี่แต
ต้องขอโทษลูกด้วยจริงๆ
่ไม่แต่ด้วยความที่ผมไม่เคยเจอพี่ตู่เลยอันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้มาครับเราฉีดน้ำก่อนครับพี่ตู่
โอเคครับคันนี้คือรุ่นนี้คือ
993 ครับ
คันเดียวในประเทศไทยที่แต่งแบบนี้โดยคุณ นากาชิมะ
ที่ <laughs> นากาอิซังครับ
นากาอิซัง
ที่แต่งลายนี้
จะซื้อรถคันแรกให้ลูกไหม และต้องมี condition อะไรในวัยเท่าไหร่และจะซื้อรถอะไร
โอเคเป็นคำถามที่
หรือซื้อเครื่องบิน
อันนี้เครื่องบินพี่ป๊อกป่ะเนี่ย ไม่ใช่
อันนี้เครื่องบินพี่ป๊อกมากกี้รับลูกจากโรงเรียน
พี่เชื่อไหม เวลาปกติถ้าเกิดสมมติเวลาพี่ไปเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดถ้าต้องบินพี่จะต้องขึ้นที่ดอนเมืองใช่ไหมครับ
ขึ้นสุวรรณภูมิ
ผมขึ้นดอนเมืองส่วนใหญ่อะจะเป็น route ที่ผ่านบ้านผมเหมือนกันผมก็จะคอยดูเฮ้ยเห็นแล้วเห็นบ้านด้วย
เห็นบ้านเลยเหรอ
เห็นบ้านเลยพี่
อ๋อ
ใช่
ก็บ้านพี่ตู่อาจจะดูยากนิดนึง
ไม่ของผมมันติดน้ำติดเกาะเกร็ดพอมันเห็นเกาะเกร็ดปุ๊บมันก็สังเกต
ไม่ บ้านคุณ10 กว่าไร่
อ๋อ
จากเครื่องบิน น่าจะมองเห็นอยู่
ซึ่งรถคันแรกของลูกเนี่ยให้พูดตัวความจริงเลยแน่นอนมันก็ต้อง18ขึ้นไป ตามกฎหมายที่ถูกต้องอันที่สองเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นรถเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องซื้อรถที่เป็นรถที่แข็งแรง แล้วก็ไม่แรง
ซื้ออะไรดีอะถ้างั้น รถถัง มันก็ไม่แรงนะรถถังมันก็วิ่งแบบ
อืม
ใครชนก็ไม่เป็นอะไร
ผมแอบรู้สึกว่าถ้าเป็นรถแบบเดี๋ยวนี้รถที่เป็นรถยุโรปผลิตไทยอะก็เยอะราคาไม่สูงถ้าเป็นพวกนั้นผมว่าก็โอเคเหมือนกันให้แบบพวก basic เริ่มต้นอะไรเงี้ยครับพี่ใช่
ปกติป๊อกเป็นแบบสายกิจกรรมป่ะมี
ผมสายกิจกรรมมากเลยครับพี่ตู่
แล้วเราเลือกกิจกรรมให้ลูกยังไงครับเลือกตามที่ตัวเองชอบหรือว่าเลือกที่ แบบหาความชอบของเขายังไง
ผสมกัน
อ่า
คือเด็กเนี่ยเขายังไม่รู้อะไรเยอะใช่เพราะฉะนั้นเขาต้องเห็นผู้ใหญ่ทำก่อนแต่มันก็จะมีกิจกรรมบางอย่างที่เขาผมไม่เคยทำอย่างเช่นจิมนาสติก
ไม่รู้ อืม อ่า
ซึ่งผมได้ยินมาว่าจิมนาสติกเนี่ยจริงๆเป็นจุดเป็น foundation ที่ดีของเด็ก
อ่า
สำหรับกีฬาหลายๆอย่างด้วยซ้ำ
เพราะมันได้กล้ามเนื้อทุกส่วนค่อนข้าง balance แล้วมันก็ได้ skill ที่ดีเนาะมันต้องแข็งแรงจริงๆอ่ะเออล่าสุดเห็นเหมือนเพิ่งไม่กี่วันนี้ไงฮะที่มีออกว่ามี
ใช่ ใช่
mission ให้ลูกทำกับข้าวแล้วลูกทำกะเพราไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นที่ไหนอะครับพี่ตู่
เห็นในรายการอะไรไม่รู้อะฮะของ
ที่คนไม่ค่อยดูอะนะครับใช่ไหมครับ
คนน่าจะดูเยอะอยู่ครับเขาทำมาเป็น10 ปีแล้วครับ Pocky on the Run
โอ
นะ
้ครับครับพี่
ใช่รายการดีครับรายการดีความจำผมเท่านั้นเองที่ไม่ค่อยดี
อ๋อ
ปล่อยเขาเลยจริงๆป่ะหรือว่าม
เอ่อี
ไกด์บ้าง
ผมดูกล้อง
อ่า
แล้วผมก็มีทีมงานผมมาแอบอยู่ข้างๆแต่ไม่ได้อยู่กับเขานะฮะคือ
อ๋อ คือเขารู้แหละว่าถ่ายแต่ว่าเขาจะ comfortable อาจจะเป็นตัวเองได้มากกว่าเวลาที่
เขา เขาตอนแรกไม่รู้ว่าถ่าย
อ๋อเหรอ
การที่มีกล้องกับไม่มีกล้องเขา react และพูดต่างกัน
ใช่
เขาพูดต่างกันคือผมรู้เลยอันนี้ผมปกตินะครับ
เรายังเป็นเลยไม่ใช่แค่เด็ก อ๋อพี่ตู่ fake หมดเลยฮะเนี่ย
อ๋อ ครับ <laughs> บวกกับสิ่งที่ผมเห็นเขาในทุกๆวันเนี่ย
acting ฮะ
หรือบางทีเขาคุยกันเองแล้วผมแอบเดินเข้ามาเขาไม่รู้
อ่า
ผมได้ยินหลากหลายสิ่งที่แบบเฮ้ย
อ่า
มันแปลกมันตลกมันแบบเฮ้ยเป็น moment ที่แบบผมอยากจะ capture สิ่งเหล่านั้นไว้ใช่
มันดีมากมันน่ารักมากแล้วดูแล้วทำให้รู้สึกว่าอยากจะเอาไปทำเองที่บ้านหมายถึงว่าไม่ใช่ถ่ายรายการนะแต่แบบว่าแค่แบบมี
ครับพี่ ลองครับพี่
mission ให้เขาได้ลองทำอะไรโดยที่
ผมว่า
ไม่มีเราคุมเขาอยู่อ่ะ
ผมว่าถ่ายด้วยก็ได้นะครับพี่ตู่
เดี๋ยวมันจะมาเกิดทับลายกันไงครับ
ไม่เป็นไรผมใจกว้างครับ
น้องก็บอกใจกว้างแล้วตู่ on the run ชื่อรายการเคยมี moment ที่แบบ อยากรู้ว่าเวลาอยู่เขาอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรเขาทำอะไรเคยมีเหมือนกันไปเจอลูกตัวเองพูดคำที่เราห้ามเขาไม่ให้เขาพูด
อ๋อ
ตกใจครั้งแรกไม่รู้เคยเจอบ้างป่ะคือเขาพูดคำว่า hell ลูกเขากำลังเล่นเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วเราก็แบบมาหาเขาที่อะไรเงี้ยเราก็ย่องย่องย่องไปหาเขาแล้วเราได้ยิน what the hell เราก็แบบ เหมือนแบบ
เฮ้ย
เหมือนจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแม่งเป็นความรู้สึกคล้ายๆอย่างนั้นเลยแต่ว่าไม่แรงเท่านั้นเราก็แบบจริงเหรอวะเนี่ย
เออ เออ
baby ตัวเล็กๆของกูที่ไร้เดียงสาพูดคำนี้เหรอ แล้วเราก็แบบอึ้งไปนิดนึงฮึบตัวเองว่าจะไม่พูดเกี่ยวกับมันเพราะเขาอยู่กับเพื่อนเขาแล้วก็เดินกลับเข้าไปใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็มีแบบ หันมามอง
เอ้ย
พอเขาเจอเรา
มาเมื่อไหร่
ได้ยินที่เขาพูดเปล่าวะนิดนึง แล้วก็คืนนั้นถึงจะพูดคุยกัน
ของผม มีตอนนี้ what the heck มี ผมบอกให้ว่าผมก็ไม่ให้พูดเหมือนกันผมบอกพูดไม่ได้ แต่ผมอ่ะพูดตรงความจริงเลยคือผมอยู่กับเพื่อน ผมก็ไม่ได้พูดจาสุภาพนะครับพี่ ปกติมันผมว่าทุกคนพูดจาปกติ แต่แค่ต้องรู้นิดนึงว่ากาลเทศะเป็นอะไร
ใช่
พูดกับนี้ต้องพูดยังไง พูดกับผู้ใหญ่ พูดกับใครต้องพูดยังไง แค่ต้องแยกแยะให้ออกว่า ควรใช้คำพูดแบบไหน
ถามนิดนึงว่าอันนี้ตั้งใจเก็บไว้ป่ะฮะไอ้รอยน้ำตรงกลาง
ครับผม ตอนแรกผมกะให้พี่ตู่เนี่ยได้เก็บงาน
ไม่เป็นไรถ้าอย่างไหนๆก็ถือแล้ว
ก็เลยอ๋อโอเคได้ครับ
ใช่หรือว่าเราจับร่วมกันคล้ายๆตัดริบบิ้น
เป็นพิธีหน่อยนะฮะ วันนี้เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับผม
ครับเช่นกันครับ
ได้พี่ตู่นพพรนะครับ
พบทรพบทรครับผม อันนี้เป็นมุกเขาเป็นมุกเขา เขารู้จักเราอยู่แล้ว เออป๊อกแล้วครับ ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
เพิ่งปล่อยอัลบั้มล่าสุดเลยชื่ออัลบั้ม Stay True ครับผมไม่ได้ ปล่อยมาไม่ได้ปล่อยอัลบั้มมา
Stay True
10 ปี อันนี้เป็นอัลบั้มที่ 2
แต่ปล่อยเพลงอยู่เรื่อยๆนะ
ปล่อยซิงเกิลเรื่อย
แต่ว่าอัลบั้มเต็มๆมาทีเดียว10 เพลงเลย
ๆ ครับผม ดู MV ได้ที่ YouTube POKMINDSET นะครับผม
ครับผม
ส่วนเพลงหาฟังได้ทุกที่ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มทั้งหมด วิทยุทุกคลื่นขอได้หมดเลยครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณป๊อกมาก ๆ นะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณเช่นกัน
ๆ นะครับที่มาตู่พบเธอนะครับยังไงก็
ขอบคุณ ขอบคุณมาก
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ไปดู Pocky on the Run ด้วย แล้วก็ฝากเพลงของป๊อกด้วยครับ
เดี๋ยวเรายังไม่เสร็จครับพี่ตู่เดี๋ยวผมจะจัดการคันนั้นเดี๋ยวพี่ตู่เอารถเก็บที่ garage ได้เลยนะครับกุญแจอยู่ในรถเลยนะครับผม
อ๋อได้ครับ ครับผม
ได้ครับ
ครับ
นะครับ
ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ผ้าด้วยครับขอบคุณครับ